บนโลกของเรานี้มีพื้นที่ที่เป็นน้ำอยู่3ใน4ส่วนของโลกนะครับ โดยเป็นน้ำเค็มทั้งหมด 97 ส่วน น้ำแข็งที่อยู่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้อีก2ส่วนครับ และน้ำจืดเพียง1ส่วนเท่านั้นครับ
ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทแหล่งน้ำผิวดินตามธรรมชาติบนโลกของเราได้เป็น2ประเภทนะคะ คือแหล่งน้ำผิวดินและแหล่งน้ำใต้ดิน วันนี้เราไปเข้าเนื้อหาแหล่งน้ำผิวดินกันนะคะ ก่อนอื่นไปชมคลิปวิดีโอความหมายของแหล่งน้ำผิวดินกันนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับ พลอยพัดเพลิน วันนี้พี่มีเรื่องแหล่งน้ำผิวดินมาฝากน้องๆ แล้วก็พวกเราครับ แต่ว่าน้องๆทราบหรือไม่ครับว่าแหล่งน้ำผิวดินคืออะไร แหล่งน้ำผิวดินคืออะไรเหรอครับ แหล่งน้ำผิวดินก็คือน้ำในแม่น้ำลำคลอง ทะเลสาบและในพื้นที่ชุ่มน้ำที่เป็นน้ำจืด ปกติน้ำผิวดินจะได้รับการเติมจากฝน และจะหายไปตามธรรมชาติโดยการระเหย การไหลออกสู่ทะเล และการซึมลงไปใต้ดินครับ แล้วแถวบ้านของน้องๆมีแหล่งน้ำอยู่บ้างไหมครับ
ก่อนทางเข้าบ้านของผมมีคลองครับ
หลังบ้านหนูก็มีบึงค่ะ
ข้างบ้านหนูมีหนองเล็กๆค่ะ
ดีมากครับ ที่พัดและเพลินบอกมานั้น เราจะเรียกว่าแหล่งน้ำผิวดินนะครับ
ความหมายของแหล่งน้ำผิวดิน แหล่งน้ำผิวดิน เป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์รู้จักและใช้ประโยชน์กันมาก มีทั้งน้ำจืด น้ำเค็ม แหล่งน้ำเหล่านี้ได้มาจากน้ำฝน การละลายของหิมะ ได้แก่ ห้วย หนอง คลอง บึง แหล่งน้ำเหล่านี้ได้มาจากน้ำฝน แล้วไปดูคลิปวิดีโอนะคะ การแบ่งแหล่งน้ำผิวดิน แบ่งได้ออกเป็น2ประเภท คือ น้ำจืดและน้ำเค็ม
ดินนี้มีทั้งที่เป็นน้ำจืดและน้ำเค็ม เรามาดูแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำจืดกันก่อนนะครับ หนอง คลอง บึง แม่น้ำ ทะเลสาบ ลำธาร ส่วนแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำเค็มได้แก่ ทะเล และมหาสมุทรครับ เอาล่ะ พี่มีคำถามมาถามพลอย พัด เพลิน และน้องๆทุกคนนะครับ ว่าพวกเราใช้น้ำทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน
อาบน้ำค่ะ
ผมใช้น้ำล้างจานครับ
น้ำเอาไว้ใช้ดื่มค่ะ
ที่น้องๆทั้ง3คนพูดมาก็เป็นการใช้ประโยชน์จากน้ำในชีวิตประจำวันนะครับ น้ำที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่จะได้มาจากแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำจืด เรามาดูประโยชน์ของแหล่งน้ำผิวดินที่มีต่อชีวิตประจำวันกันครับ ใช้ดื่ม ใช้ในการซักล้าง ใช้ปรุงอาหาร ใช้ในการเกษตร ใช้ในการคมนาคม ขนส่ง ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและทำกิจกรรมต่างๆ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเพื่อทำประมงน้ำจืด ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ ส่วนแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำเค็มก็มีประโยชน์ต่อมนุษย์ดังนี้นะครับใช้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเพื่อทำประมงน้ำเค็ม และใช้ในการผลิตเกลือทะเลได้ด้วยนะครับ ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและทำกิจกรรมต่างๆ และใช้ในการคมนาคมขนส่งด้วยครับ ถึงแม้ว่าโลกของเราจะมีพื้นที่ที่เป็นน้ำมากกว่าพื้นดิน แต่น้ำที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้นมีจำนวนจำกัดมากนะครับ ดังนั้นน้องๆก็ควรใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ
กิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมเรื่องปัจจัยใดที่ทำให้แหล่งน้ำผิวดินมีลักษณะแตกต่างกัน จุดประสงค์นะคะ 1. อธิบายกระบวนการการเกิดแหล่งน้ำผิวดินจากแบบจำลอง 2. ระบุปัจจัยที่มีผลต่อลักษณะของแหล่งน้ำผิวดินจากแบบจำลอง ไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ
ปัจจัยใดที่ทำให้แหล่งน้ำผิวดินมีลักษณะแตกต่างกัน วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม จำลองการเกิดแหล่งน้ำผิวดินจำนวน2สถานการณ์ ดังนี้ สถานการณ์ที่ 1 จำลองภูเขา โดยนำทรายมากองแยกกัน2กอง ให้ทั้งสองกองมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางและมีความสูงเท่ากัน เจาะรูที่ก้นขวดน้ำพลาสติกประมาณ10รูให้กระจายทั่วก้นขวดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของรูที่เจาะประมาณ1มิลลิเมตร ตั้งสมมุติฐานว่า ถ้าปล่อยน้ำให้ไหลอย่างต่อเนื่องผ่านรูจากขวดที่เจาะไว้ลงไปที่บริเวณกึ่งกลางของกองทรายทั้งสองกองด้วยปริมาณน้ำที่แตกต่างกัน กองทรายทั้งสองกองจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะเหตุใด โดยกองทรายกองที่ 1 ปล่อยน้ำลงไปจำนวน200ลูกบาศก์เซนติเมตรและกองทรายกองที่ 2 ปล่อยน้ำลงไปจำนวน500ลูกบาศก์เซนติเมตรและให้ก้นขวดที่เจาะรูไว้อยู่สูงจากยอดของกองทรายทั้งสองกองที่ระดับ20เซนติเมตรเท่ากัน ในการทำกิจกรรมเพื่อให้สังเกตทิศทางการไหลของน้ำได้อย่างชัดเจนให้นำน้ำมาผสมกับสีผสมอาหารและทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบสมมุติฐาน สถานการณ์ที่ 2 จำลองภูเขาโดยนำกรวดและทรายมากองแยกกันสองกอง ให้ทั้งสองกองมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางและมีความสูงเท่ากัน ตั้งสมมุติฐานว่า ถ้าปล่อยน้ำให้ไหลอย่างต่อเนื่องผ่านรูจากขวดที่เจาะไว้ ลงไปที่บริเวณกึ่งกลางของกองกรวดและกองทรายทั้งสองกอง ในปริมาณน้ำเท่ากัน 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เพราะเหตุใด โดยให้ก้นขวดที่เจาะรูไว้อยู่สูงจากยอดของกองกรวดและกองทรายที่ระดับ 20 เซนติเมตรเท่ากัน ทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบสมมุติฐานและบันทึกผล ถ้ากำหนดให้กองทรายและกองกรวดแทนผิวโลกในธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยตะกอนต่างชนิดกัน น้ำที่ปล่อยลงไปที่กองตะกอนแทนฝน จากกิจกรรมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่กองตะกอนต่างๆเทียบได้กับปรากฏการณ์ใดในธรรมชาติ
หลังจากทดลองเรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะคะ ดูตามคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
จากสถานการณ์ที่ 1 เราศึกษาว่าปริมาณน้ำมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของตะกอนหรือไม่ โดยเราได้มีการจำลองภูมิประเทศเป็นภูเขา โดยนำทรายมากองแยกกันจำนวน2กอง ให้ทั้งสองกองมีเส้นผ่านศูนย์กลางและมีความสูงเท่ากัน และได้ปล่อยน้ำให้ไหลอย่างต่อเนื่องและอย่างอิสระ ลงไปที่บริเวณกึ่งกลางของกองทรายทั้งสองกอง ด้วยปริมาณน้ำที่แตกต่างกัน จากการทำกิจกรรมเราพบว่า การปล่อยน้ำลงบนกองทราย น้ำจะกัดเซาะกองทรายทำให้เกิดร่องน้ำหรือแอ่งน้ำ ร่องน้ำหรือแอ่งน้ำที่เกิดจากการปล่อยน้ำด้วยปริมาณที่แตกต่างกันลงบนกองตะกอนชนิดเดียวกัน จะมีลักษณะแตกต่างกัน จากการทำกิจกรรมในสถานการณ์ที่ 1 นี้ ปัจจัยที่ทำให้ร่องน้ำหรือแอ่งน้ำที่เกิดขึ้นมีลักษณะแตกต่างกัน คือปริมาณน้ำที่มากัดเซาะกองตะกอน และจากสถานการณ์ที่ 2 เราศึกษาว่าชนิดของตะกอนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของกองตะกอนหรือไม่ โดยเราได้มีการจำลองภูมิประเทศเป็นภูเขา โดยนำกรวดและทรายมากองแยกกันชนิดละ1กอง ให้ทั้งสองกองมีเส้นผ่านศูนย์กลางและมีความสูงเท่ากัน และได้ปล่อยน้ำปริมาณเท่ากัน ให้ไหลอย่างต่อเนื่องและอย่างอิสระ ลงไปที่บริเวณกึ่งกลางของกองกรวดและกองทราย จากการทำกิจกรรมพบว่า การปล่อยน้ำลงบนกองกรวดและกองทราย น้ำจะกัดเซาะกองกรวดและกองทรายทำให้เกิดร่องน้ำหรือแอ่งน้ำ ร่องน้ำหรือแอ่งน้ำที่เกิดจากการปล่อยน้ำปริมาณเท่ากัน ลงบนกองตะกอนต่างชนิดกัน จะมีลักษณะแตกต่างกัน จากการทำกิจกรรมในสถานการณ์ที่ 2 นี้ ปัจจัยที่ทำให้ร่องน้ำหรือแอ่งน้ำที่เกิดขึ้นมีลักษณะแตกต่างกัน คือชนิดของตะกอนซึ่งมีความทนทานต่อการกัดเซาะได้แตกต่างกันค่ะคำตอบค่ะ การเปลี่ยนแปลงของตะกอนที่เกิดขึ้น เทียบได้กับตะกอนชนิดต่างๆบนผิวโลก มีการเปลี่ยนแปลงจากการถูกกัดเซาะจากน้ำผิวดิน จนเกิดเป็นร่องน้ำขนาดเล็ก หรือเป็นแอ่งน้ำ ร่องน้ำหรือแอ่งน้ำที่มีขนาดและรูปร่างแตกต่างกัน เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการเกิดแหล่งน้ำผิวดิน ลักษณะที่แตกต่างกันของร่องน้ำหรือแอ่งน้ำที่เกิดขึ้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆตามธรรมชาติ เช่น ปริมาณน้ำที่มากัดเซาะ รวมถึงชนิดของตะกอนที่ถูกกัดเซาะค่ะ จากกิจกรรมนี้สามารถเชื่อมโยงไปสู่ธรรมชาติได้ว่า ในธรรมชาติ ฝนที่ตกลงมาที่ผิวโลก จะไหลไปตามภูมิประเทศจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ขณะที่น้ำไหลไปตามผิวโลก กระแสน้ำจะกัดเซาะผิวโลกให้กลายเป็นร่องน้ำขนาดเล็ก หรือเกิดเป็นแอ่งน้ำ และน้ำจะไหลไปรวมกันในพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นแอ่ง หรือมีโครงสร้างที่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ ซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของกระบวนการเกิดแหล่งน้ำผิวดิน
ตัวอย่างเช่น ลำน้ำแม่แจ่ม ตำบลอ่างตง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จากภาพธารน้ำและแม่น้ำในแต่ละแหล่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆตามธรรมชาติ เช่น ปริมาณน้ำในแต่ละฤดู ปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ ระยะเวลาในการกัดเซาะของน้ำในพื้นที่ ภูมิประเทศ โครงสร้างทางธรณีวิทยาของหินในพื้นที่ รวมถึงชนิดของดิน หิน แร่ หรือตะกอนซึ่งมีความทนทานต่อการกัดเซาะของน้ำที่ไม่เท่ากันค่ะ ในธรรมชาติ บริเวณต้นน้ำจะมีภูมิประเทศที่ลาดชันมากกว่าบริเวณปลายน้ำ ทำให้การกัดเซาะของน้ำที่กระทำต่อผิวโลกที่เกิดขึ้นตรงบริเวณที่มีความลาดชันสูง มีการกัดเซาะในแนวดิ่งมากกว่าในแนวระดับ ทำให้ธารน้ำที่เกิดขึ้นมีลักษณะแคบและเป็นร่องลึกแบบหุบเขารูปตัววี ซึ่งฝั่งทั้งสองข้างของหุบเขามีความชันมาก
จากคลิปวิดีโอนะคะ ในประเทศไทยก็ยังพบ แหล่งน้ำผิวดินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติได้แก่ ลำน้ำแม่แจ่ม ตำบล อ่างตง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นลำน้ำที่มีลักษณะแคบและเป็นร่องลึกคล้ายหุบเขารูปตัววีค่ะ
ส่วนแม่น้ำที่พบตรงบริเวณพื้นที่ที่มีความลาดชันต่ำหรือพื้นที่ราบลุ่ม จะมีการกัดเซาะในแนวระดับมากกว่าในแนวดิ่ง ทำให้แม่น้ำมีการไหลแบบคดเคี้ยว เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทย ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ การไหลของธารน้ำ แม่น้ำ จะไหลไปสิ้นสุดณบริเวณพื้นที่ที่มีภูมิประเทศที่จะรองรับแหล่งน้ำนั้นได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นแอ่งที่มีระดับความสูงของพื้นที่อยู่ต่ำกว่าระดับของธารน้ำหรือแม่น้ำนั้นๆ เช่น ทะเลสาบ ทะเล มหาสมุทร ตอบกันได้ไหมคะ คำตอบคือแหล่งน้ำผิวดินเกิดจากฝนที่ตกลงมาบนผิวโลก และน้ำจะไหลไปตามภูมิประเทศจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ขณะที่น้ำไหลไปตามผิวโลก กระแสน้ำจะกัดเซาะผิวโลกให้กลายเป็นร่องน้ำขนาดเล็ก หรือกลายเป็นแอ่งน้ำ และน้ำจะไหลไปรวมกันในพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นแอ่ง หรือมีโครงสร้างที่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ ซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของกระบวนการเกิดแหล่งน้ำผิวดิน และแหล่งน้ำผิวดินแต่ละแหล่งมีลักษณะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ได้แก่ ปริมาณน้ำในแต่ละฤดู ปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ ระยะเวลาในการกัดเซาะของน้ำในพื้นที่ ภูมิประเทศ โครงสร้างทางธรณีวิทยาของหินในพื้นที่ รวมถึงชนิดของดิน หิน แร่ หรือตะกอนซึ่งมีความทนทานต่อการกัดเซาะของน้ำที่ไม่เท่ากันค่ะ